ไม่มีใครวางยาใคร นะฮะไม่ได้โต้ เป็นธรรมดาในการพรรค ร่วมรัฐบาลที่มีหลายพรรค การทำงานอาจจะมีบ้างในบางส่วน ที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตย แม้แต่ในพรรคเพื่อไทยเองก็ใช่ว่าสสจะเห็นทิศทางเดียวกันทั้งหมด ในพรรคเราเนี่ยที่ทุกครั้งมีการประชุมพรรคก็จะมีคนอภิปรายโต้แย้งแต่สุดท้ายมติพรรคเป็นอย่างไรเราก็ทำตามนั้นในขณะนี้เรากับภูมิใจไทยก็มีบางเรื่องที่เห็นไม่ตรงกันนะฮะแต่ คิดว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ต้องไปเป็นทิศทางเดียวกันเพราะเราเป็นรัฐบาลพรรคร่วมแต่ว่าการแสดงความคิดเห็นด้านกฎหมายข้ออื่นเนี่ยอาจจะมีบ้างเป็นเรื่องปกติผมถือว่าธรรมดาที่พูดถึงโคราชใช่ไหมแต่ที่บอกไปแล้วว่าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไปตรวจสอบแต่ว่า ในฝ่ายของกระทรวงเกษตรไปตรวจสอบผมก็เป็นหน้าที่ของท่านไปตรวจสอบแต่จะจริงจะเท็จไม่ทราบ